เกียรติเท่านั้นก็ลูก โอ้ย พ่อใหญ่
ครับ
ข่อยขอโทษแทนลูกสาวข่อยนี่เด้อบ่ท่านหูหยังจักอย่างจักแนวดอก
โอ้ยบ่ไปหยังดอกเด็กสมัยนี้มันก็จังซี่แหละเฒ่าเอ้ยอย่าไปถือไปซ่าเดี๋ยว
ไพลิน
มาจังไดแม่
ทองสุขประดิษฐ์น่ะเตหมายหยังบ่ลูก
เอานัดหยังบ่ได้นัดได้หมายกับบักทองสุกจักเถื่อ เพิ่นมาจังไดล่ะแม่
คือจังสี่ดอกลูกหลาทองสุขท้าวบ่ให้พอมาหา ความทั้งขันมาลาหมากผู้พันพร้อมย่อมอาสาเข่ามาเป็นเคยเลี้ยงแม่คนว่าโศกบ่หน่อยมีคนเว้าหาหอมแม่ว่าเอาทองสุขซะเถอะเนาะลูก
เอาสติเจ้า
เอ้า
แต่มักกับบ่ได้มักกันจักเถื่อหมู่เจ้ามาเป็นบ้าบ่ซุ่มแต่พะเยดอด
โอ้ยว่าจังเลยก็ได้ว่าพอมีลูกไส้เดียวลูกมักก็มักน้ำลูกขั้นมาแล้วขันกลับไปก็อายลูกเขาย่าให้กลับไปก็ลูกหลาลูกไส้พอเป็นคนดีทุกกระเบียดนิ้ว
ไพลินทองสุขเขาเป็นคนดีเด้อลูกบ่เอาผู้จังสี่สิไปเอาผู้จังไดลูกหลา
เล่าเลี้ยงทองสุขนั่นก็ดีอยู่ดอกแม่ แต่ว่าพอมันนั่นตี
เอ้าเป็นหยัง
พัดเป็นบ้า
ปาดได้ยินแต่เขาว่ายางอยู่บ้านถวยแตกอยู่วัด นี่มันยางอยู่วัดถวยก็แตกอยู่บ้านคือกันตัวเอง ปัดโทไปเรื่องหนังสือติดลูกหลาโบจักวัฒนธรรมไทยเลยติโจอ่ะเป้าแหวจบแค่นี้แล้วจะไปว่าสังคมอื่นแล้วอายเขาเพราะเป็นแบบอย่างของน้องของลุงลูกหลานได้ตัวนี่เขาก็ชบประมาทอย่างว่าเห็นแจ้หนาแม่ตัวนี่พอเบ้าเรื่องเนี่ยถ้าพอบ่เห็นแจ้หนาแม่ตัว
เป็นหยัง
พอกสิเบ้าเรื่องคือเขาน่ะลูกหลาน ไปกลับลูกบ่แม่นบุญครูตัวดอก
มาจังไหนล่ะแม่
แม่มาอยากมุดชีดินแดงไปเดี๋ยวน้องบัดนี้
ไปเมื่อ
ไพลิน คันเจ้าว่าได้หักอาย ก็เห็นแก่พ่ออายได้เป็นอย่างไพลิน
สิไปเห็นแก่ผู้ใดแต่มักก็บ่ได้มักกันจักเทื่อน่ะสิฟ้าเมียบ้านแต่แม่
โอ้
โอ้ลำนี้ลำไรอหยังอยู่นี่
เจ็บปวดเลยลูก
สิบ่หยังเก่าหน้าเอาตาแม่ไปจักหน่อยได้เป็นหยัง
ไปกลับเถอะไป บ่เอาละลูกละ
แม่จักเสี่ยวจังไหนคนบ่ได้มักกัน
ลูกหลา
ลูโตนเด
เจ้าบ่รู้ตัว
ลูโตนเดสั่งมาลู โตนนา พอผู้ถือมาลา มาเว้า เอาลูกเออ
บ่ได้นัดจักเทื่อเด้แม่
ฮอดบ่เสินนางบ้านแถมตานผัดไหล เมือง
บอกคนน้อย
ยามัน
โอ้นอนุนาดเนื้อ เหลือแห้งพี่ประสงค์หัก สิมาหักสัมพันธ์แม่นายกันเติมเจ้า
สิมาบอกอีหยังลำนี้ลำได้อยู่นี่แม่บ้านเถอะแม่
โอ้
เสียเศร้าได้ดาน ให้สุขดับวิญญาณ ลงเดียวนี้สดีกลัวลินเนย
ตายโลด หน้าด้านเดี๋ยวคนนี้ยังบอกว่าบ่มักบ่มัก
ไผ่เสียนบอกคนสัว ก็ตามที่พี่ฮักเจ้าเมากูบ่อยู่เล
ลูกหลาเอ้ยพาพอเจ้าขึ้นเมื่อสลูกพระลินบ่าวแม่กระเบิดครับ
ย จังสิแล้ว แมวกะตายไม่เกิ
ได้ถ้าเขาจะ
ง นางเบิดเบิงจนคอแงนแม่นบอกปุ่นปวงถึงเบิ่งแต่เงาสาว บาง
คนที่ดีกว่าไพลินกับเบิดบ่อยากดอก
กาเห็นหงเหือนหาวเศร้าแต่ลมดมแต่กิน อันคนทกเดินดิน ทำนากินเพิ่นว่าเก เลยเท มางวางพไหม
ลูกผู้ชายต้องมีศักดิ์ศรีไป
ลินเอ๋ยสินสอดแพงหาแต่งใด ขายหน้าใส่บ่อายยาม
ป้า
จำเงินสานงัวควาย มังมุนปุ่น
ย้อนความมักความมักอีหลีน้อแม่ใหญ่
ปอง
ลูกขา
เอ้ ยขันอาสาสุอย่างสุแนว
ป้า
ย้อนเมื่อตัวบอกกลัวให้ ว่าแต่เธอเห็นใจ ท้องสุขบ้างยัง คันไฟลิ้นเป็นไฟปู เวียกทอผู้งานทอฝ่า ท้องสุขท่าก็ฝ่าฟัน
เอ้ยเจ้าสุ
หลา ป้า
อีหละ
มาแม่ลูกมามามา
มันนี่
เออมามา พ่อจะมามา
มันสั่งวนหาหมองแท้บอกว่าบ่มักบ่มักก็ได้สั่งวนหาหมองกระดอกกระเดีย
เฮ้อ
ก็ดีคือกันล่ะเย่มีแผนอยู่อย่างหนึ่ง
นี่พัดลม
สิไปล่อมันขายมุ่นนะให้มุ่นหน้ามันจนเบิดจนเสียงแล้วก็ไปเฮ็ดงานน้ำเสียลือจากกรุงเทพแล้วน้องหลานเนาะ
มา พอสิเกียร์มามามาขึ้นหลัง
ถ่ายอยู่นี่เด้อบอกไอ้แม่ถ่ายอย่าจะเข้าเด้อ
เออ บ้านเขามีข้าวกินอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย
พออาทิตย์พาเจ้าเมื่อบ้าน
ว อย่าเป่าไปพ่อปู พ่อปูขา อย่าเป่าไปวันนี้สักก่อนต้องสู มาฟังไพลินเบาสักก่อน
เอา มาสั่งว่าเลขสิออกโตกลับสบาย
เอา ฟังอยู่นี่ล่ะสิเว้าสู่ฟัง ต้องสู มาไพลินอีหลีบ่ ขันมาไพลินอีหลีน่ะไพลินขอ200,000 บาทเท่านั้นล่ะเฮ็ดได้บ่
พ่อครับ ไพลินตกลงแล้วครับพ่อ
เฮ้ยโอ้ตายตกลงเสียเลยล่ะ
โอ้
โมแมนหมายถึงค่าสินสอดกับพอ200,000
200,000 บาทเท่านั้นล่ะ
โน่ ไม่มีปัญหา
โอเคบ่
ขอบคุณครับ
เฮ้ย200,000 บาทอ่ะ
ครับ
โอ้ยแม่ โอ้ย สิมาตายใจเย็นกูละแจ้งตำรวจจับซะบ่ล่ะเหรอ
โอ้ยมาใจดำแมงใช่เนาะตายแล้วก็ยังเสียวตำรวจมาจับกูอยู่โอ้ยกูเริ่มสิสูนเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วแล้วบาด ไปครับ
ต้องสุขจ้า ขันมาไพลินอีหลีก็ไปบอกพ่อมาบอกอย่าเผาไปดึงไปยั้งตัวนี้ปูกระไดเนาะว่ากันอยู่ยับไปพ้น สิเอาทั้งปูทั้งลูกซะเพราะอะไรนะ ต้องสุข
ว่าจังได๋ไพลิน
ขันมาไพลินอีหลีน่ะซองเสียนเฮ็ดได้บอกกันเฮ็ดบ่ได้น่ะก็บ่ต้องบอกก่อนดอกไพลินบอกก็ได้ดอก
โอ้โห เดี๋ยวคนสวย ว่าแต่ไพลินต้องการหยังนะไอ้ทองสุขคนนี้หาให้ได้มือทุกอย่างนั่นแหละไพลิน
อีหลีเด้
ครับผม
บ่ได้ตัวไพลินเด้
บ่ได้ตัวครับไพลิน
จังสันเนาะจันเนาะ
จะมันบอกเก่งเนาะมื้อนี้ไพลินก็ได้พ่อครับ
แม่ก็โดน
ว่าจังไหนครับพ่อ
พ่อใหญ่ อันลูกสาวข่อยบอกง่ายง่ายเจ้าสิว่าจังไดบัดที่เนี่ยหมอ
เออ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ฮะ
พอเวลานอกนักมวยข่อยกระจับมันหลุด บอกต้องเฮิม
ท้องสูง
มึงบ่รู้ตัวพอมึงตีเงิน200,000มึงเสียวมาแต่ใส
อย่ารอแม่เลย
รู้ตนก็รู้ตนอยู่หรอกครับไอ้จิ๋วมันบ่อยากดอกเงิน200,000นั่นน่ะมูลไห้มูลหน้าทีให้ทีหน้าอีแม่เฮาเด้ครับ พอครับ เจ้าก็ขายซะเป็นอย่างพอ คือมีนายทุนมาถามสื่ออยู่เสมออยู่คอกหมูเหม็นๆเนี่ยขายถิ่มซะพอ
ห่วย เสียเปียเสียเอกเอามาให้ซุมืออยู่ขันเจียว200,000ไปนับเอาเวลาไหนไปเลยว่าจังซี่แต่พอว่าสวนเฮาหน้าเฮาเนี่ยมันติดทางยางมันสิเจริญไปนามันจะเป็นราคาปีหน้าอาจจะได้500,000ก็ได้ล่ะ บ่เอาล่ะมันขายมามันก็บ่เกินกันหรอกล่ะ
บ่เกิงแนวใดเนี่ยพอ
บ่เกินมันบ่ balance กันเลยแล้วหน้าเฮาทงบักใหญ่ขายแล้วที่มันแลกเอาทงทอย2 นิ้วนี่นอนจอดกอดอยู่มีน้ำซ้ำหญ้าขึ้นหกอึ้งจึงหัวไอ้หน้าฝนมาเหม็นนอนหักผือหมดเลยโอ้ยกลับกูไม่ชอบกลิ่นมันไปกลับ
โอ้ยไปไหน ขอผีปอบ
เอา ใส่เสาพิษปอบอยู่ใส่
ว่าหาหยัง เจ้านั่นละ
ว้ายเสารัดตัวนี้เจ้าลืมซื้อไป
คอยเปลี่ยนให้ไม่แล้ว
เอา
มาสิโถ ไม่ใหญ่สร้างมาตีให้ตีขาดแท้ตีมันน่าคอยเคาะง่อยมาเถอะแม่ ง่อยก็สร้างมันเป็นหยัง เคาะก็สร้างมันเป็นหยังอย่างนะ ว่าจะคอยตู้เจ้านั่นมันสิมันไถมันเบิกบ่ ไถ มา มันก็แปลนท่านเอา
เฮ้ยมาไถสักมกใส่ใจกัดเฉียวกัดข้างใช่ไหม เฉียวหักข้าข้อมันตายใช่ไหม กำลังคนกำลังเครื่องจักรมันก็มีขีดจำกัดยาย ถ้ามันหกหลายหักมันสานกันอยู่ทั้งลุมขีดินมันติดขัดหลายๆมันจะพ่อยกก็ยังนอนเองแรงแล้วตัว ลูกสูบแตกเลยว่ายืนถือกินหักผืนสลบไปเลยโอ๊ยกำ
โอ้ยพอเศร้าเนี่ย
หยัง
สิเบ้าสิจ่าอย่างย่านลูกอย่าไอเพื่อนนี่เป็นหยังเดี๋ยวนี้
แล้วเพื่อนจะขายลูกบ่อะไรล่ะ
พอครับ
ครับ
พ่ออยู่นี่เจ้าเป็นห่วงที่ให้ที่หน้าคอกหมูหลายสนอพอ
โอ้ยจะได้ติดต่อลูกน่ะล่ะเอ้ย
ขันเจ้าเป็นห่วงที่ให้ที่หน้าหลายกระแต่งเสื้อผ้าไปนอนอยู่ให้อยู่หน้าผมเด้อผมว่าไปน้ำดอก
แล้วตัวที่ไปใส่ละบาดเนี่ย
ผมสิโตนเงินตายดูนี่นะ
โอ้ยทำไมโอ้ย โอ้ย